สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาว จังหวัดระนอง น้ำตกหงาวเป็นน้ำตกที่สามารถมองเห็นจากถนนใหญ่ มีน้ำไหลจากภูเขาสูงมาตามหน้าผา มีความสวยงามของน้ำตกหงาว จังหวัดระนอง
เดี๋ยวนะ
น้ำตกหงาวสวยครับ
หนูยืนตรงป้าย
นี่คือความสวยงามของธรรมชาติที่จังหวัดระนอง จังหวัดที่มีฝนแปดแดดสี่